บ วันนี้ เราจะมา ทำการ ตรวจสอบว่า ระหว่าง การทำ AVLITEX ที่ Minimum กับ Maximum รายได้จะแตกต่างกันอย่างไร นะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ พอร์ตของผมเองนะอันนี้ พอร์ตของผมเองนะครับแล้วก็ผม จะ ไปที่ Finance แล้วก็ Trading นะครับ ก็ อันนี้ Trading ระยะเวลาในการ ทำกำไร 16 วัน การลงทุนเริ่มต้นที่ 100 ดอลลาร์ถึง 2,999 ดอลลาร์ นะครับเราก็จะมี กำไรอยู่ที่ 16 ดอลลาร์ 16 วันเฉลี่ยแล้วก็วันละ 1 ดอลลาร์ อันนี้เป็น ให้แบบทดลองก่อน นะครับ ให้ทดลองก่อน 16 วันแล้วก็ถอนออกไป แล้วก็มาลงทุนใหม่ สามารถทำได้ครับ ได้ ถอนทุนคืนด้วยได้ทุนคืนแล้วก็มีกำไร 16 ถอนออกไปเลยครับแล้วก็เอากำไรไปใช้ได้แล้วก็มาลงใหม่ทำแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ผมจะไปที่ Future Trading นะครับ Future Trading เริ่ม ก็มีระยะเวลาในการทำกำไรอยู่ที่ 26 วัน นะครับลงทุนตั้งแต่ 3,000 ดอลลาร์ถึง 14,999 ดอลลาร์ นะครับ อันนี้เราจะลงไปที่ 3,000 ก่อนเป็นมินิมัมนะครับ จะเห็นว่าเขาให้กำไรเรามา 1,138.80 ดอลลาร์ นะครับ แล้วเราก็จะไปที่ Swing Trading นะครับ ไปอย่างเร็ว Swing Trading ก็จะมีระยะเวลาในการทำกำไรคืออยู่ที่ 35 วัน ใช้เงินลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ 15,000 ดอลลาร์ถึง 49,999 ดอลลาร์ อันนี้ขั้นต่ำเราก็ลงไปที่ 15,000 ดอลลาร์ เราจะได้กำไรมาทั้งหมด 9,135 ดอลลาร์ นะครับ เมื่อครบสัญญา เมื่อครบจบสัญญาก็ถอนออกไปได้เลย แล้วจะลงใหม่ก็ได้ครับ ต่อไปเรามาดูที่ Day Trading ระยะเวลาในการทำกำไรอยู่ที่ 45 วัน ใช้เงินลงทุนอยู่ที่ 50,000 ดอลลาร์ ถึง 299,999 ดอลลาร์ อันนี้ก็ลงขั้นต่ำไว้ที่ 50,000 นะครับ เราจะได้กำไรอยู่ที่ 70,000 เอ้ย โทษทีครับ 47,925 ดอลลาร์นะ ทั้งหมดก็เอาไปคูณกับราคาของดอลลาร์ในณเวลานั้นนะครับ สุดท้ายนะครับเรามาที่ Day Trading Pro Day Trading Pro มีระยะเวลาในการทำกำไรอยู่ที่ 60 วัน ลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ 300,000 ดอลลาร์ ถึง 1 ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ใส่ตัวเลขไว้ที่ 300,000 เป็นมินิมัม แล้วก็กำไรนะเราก็จะได้กำไรมา 423,000 ดอลลาร์ เอาไปคูณกับราคาของดอลลาร์ณขณะนั้นนะครับ แล้วทีนี้ต่อไปเราจะไปดูซิว่าถ้าเป็น maximum เราจะได้ผลประกอบการหรือได้กำไรขนาดไหน แค่ไหนนะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับ เราไปที่ long term trading นะ แล้วก็เปลี่ยนจาก 100
0, 1,
เป็น 2999 2999 นะครับ
2, 9, 9, 9.
ก็จะได้กำไรอยู่ที่ 479 นะครับ 479 อยากรู้ว่าเป็นกี่บาทก็เอาไปคูณราคาดอลลาร์ณวันที่เราจะขาย ทีนี้แล้วก็ไปที่ Future Trading แล้วก็เปลี่ยนจาก 3,000
0, 0, 0, 3,
เป็น 14999 14999 เราจะได้กำไรอยู่ที่
1, 4, 9, 9, 9.
5,693.62 ดอลลาร์นะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ 26 วันนะ หน่วยการลงทุนอยู่ที่ minimum เริ่มต้นที่ 3,000 ดอลลาร์ถึง 14,999 ดอลลาร์ เราจะได้กำไรอยู่ที่ 5,693.62 ดอลลาร์นะครับ ต่อไปเป็น Swing Trading Swing Trading ระยะเวลาในการทำกำไรอยู่ที่ 35 วัน เงินลงทุนอยู่ที่ขั้นต่ำ 15,000 ดอลลาร์ถึง 49,999 ดอลลาร์ เราก็จะเปลี่ยนเป็น Maximum นะครับ
0 0 5 1
4
4
9 9 9 9 นะครับ
9 9 9 9
ก็เราจะได้กำไรอยู่ที่ 3449.39 ดอลลาร์นะครับ ต่อไปเราก็ไปดูซิว่า Day Trading เป็นยังไง Day Trading ก็จะใช้ระยะเวลาในการทำกำไร 45 วัน ลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ 50,000 ดอลลาร์ถึง 299,999 ดอลลาร์นะ เราก็จะเปลี่ยนจาก 50,000
0 0 0 5
เป็น 2
2
9
6 6
2 9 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
นะครับ เราก็จะเห็นว่าเราจะมีกำไรอยู่ที่ 287,549.04 ดอลลาร์ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น Day Trading Pro ระยะเวลาในการทำกำไรอยู่ที่ 60 วัน เงินลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ 300,000 ดอลลาร์ถึง 1 ล้านดอลลาร์ จะเปลี่ยนจาก 300,000 เป็น
0 0 0 0 3
1 ล้านดอลลาร์ หน่วย
1
10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน
0 0 0 0 0 0.
เราจะมีกำไรอยู่ที่ 1,410,000 ดอลลาร์ นะครับ อยากรู้ว่าเป็นเงินเท่าไหร่ก็เอาราคาของ ราคาดอลลาร์ณปัจจุบันเอาไปคูณนะ ก็จะได้มาเป็น เงินบาท ครับ สำหรับคลิปนี้ ผมเปรียบเทียบให้ดูอย่างเรียบร้อยแล้ว หวังว่าคุณคงจะเข้าใจในการลงทุน ที่ผมบอกว่า อันนี้ไม่ใช่เป็นการชักชวนนะครับ แต่ว่า ทำเพื่อให้ คุณเข้าใจว่า ระหว่าง minimum ลงทุนแบบ minimum กับ maximum เราจะ ได้ มีรายได้ แบบไหนอย่างไร นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอจบ ในการ บรรยายไว้เพียงแค่นี้นะครับ ช่วย กด ถูกใจ กดติดตาม เอาไว้นะครับ เพราะว่า เวลาผมอัปโหลดเนี่ย วิดีโอเนี่ยคุณก็จะได้เห็นถ้าคุณกดติดตามเอาไว้ ก็จะขึ้นมาให้คุณได้เห็นเลย นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ ติดตามมาจนจบ ในคลิปนี้ ครับ ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ